นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe
ลุงป้อมเนี่ยแกสอยแล้วเตรียมสอย
ทักษิณลูกสาวทักษิณนี่แกเล่นเต็มที่อยู่แล้วเพราะแกมีเรืองไกรมีอะไรต่างๆลูกน้องแกเยอะ วันอยู่บำรุงอีกสามารถอีกหลายคน
คิดว่าท่านเสรีจะเอาจริงไหม
ตัวแสบๆจี๊ดๆแกเยอะ พี่น้องคิดว่าไงเสรีพิสุทธิ์ว่าเอาจริงไหมล่ะแฉมาขนาดนี้นะ ถ้าถอยก็นะครับก็เสียคนผมคิดว่าพี่เสรีแกก็ต้องแฉต่อเพราะว่าแกบอกแล้วต้องรบ จะเอาตำแหน่งอะไรมาให้ก็ไม่ยอมนะ เพราะว่าแกต้องการที่จะแฉเปิดโปงคุณทักษิณ นะครับว่าเป็นคนอะไรยังไงคบไม่ได้อะไรไงต่างๆนะครับ นะ เงินตัวเดียวทำให้การเลือกตั้งชนะหรือเปล่าไม่ทราบครับเสรีกับลุงป้อมบวกกันมีมันแน่ครับก็ลุงป้อมแกก็เดินไปทางเสรีก็ทางคือต่างคนต่างเดินลุงป้อมเนี่ยแกเล่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะครับลุงป้อมเนี่ยแกสอยแล้วเตรียมสอยทักษิณลูกสาวทักษิณเนี่ยแกเล่นเต็มที่อยู่แล้วเพราะแกมีเรืองไกรมีอะไรต่างๆลูกน้องแกเยอะ วันอยู่บำรุงอีกสามารถอีกหลายคน ตัวแสบๆจี๊ดๆแกเยอะ นะครับและยังไม่รวมถึงพวกไอ้โม่งที่พร้อมจะสอยพวกชินวัตรอีก นะครับ นะไอ้โม่งจะสอยพวกชินวัตรอีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นงานของอุ๊งอิ๊งเนี่ยลูกสาวคุณทักษิณนี่ก็หนัก นะครับหนักนะครับหนักแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้เราแพ้เพื่อชนะในวันหน้าครับ ทนายกุ้งเข้ามาชมด้วยนะครับ ทักทายทนายกุ้งเนี่ยอำนวยพรเจนนี่มณีวันนะครับเห็นได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ จะพาคุณลูกหมีไปฟ้องนะครับที่ศาลแขวงพระนครใต้ ไปกับน้องลิลลี่เหงียน นะครับก็จะไปฟ้อง ดารานักแสดงนางเอกชื่อดังใครก็ไม่รู้ นะครับเอาตังไป2 ล้านแล้วยังไม่ได้จ่ายนะครับ แล้วก็ให้เวลาเจรจาต่อรองจาก2 ล้านเหลือ1.4 ล้านก็ยังไม่ยอมจ่าย นะครับก็ไปจ้างทนายมาสู้คดีฟ้องกลับแจ้งกลับอะไรต่าง นะครับแล้ววันๆก็ไม่ทำอะไรแล้วครับ นะเดินสายทำบุญทำทาน แล้วก็ออกกำลังกายโยนโบลิ่งช่วงหลังก็เปลี่ยนมาตีแบดนะตีแบดเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปสวีทจูบกับผัวตัวเองนะครับแล้วก็ล่าสุดที่ทำอะไรอะนะครับ นะถ่ายรูปกับครอบครัวชีวิตดีๆนะครับดูแลใช้ชีวิตดีอ่ะ แต่ยังไม่ได้ใช้ตังค์ แต่ยังไม่ใช้ตังค์นะครับก็เห็นได้ข่าวคุณลูกหมีกับทนายกุ้งและน้องลิลลี่เหงียนพรุ่งนี้บ่าย 2ก็จะไปฟ้องข้อหาฉ้อโกงนะครับนะมันไม่ใช่เรื่องการกู้ยืมเงินมันเป็นเรื่องการฉ้อโกง นะครับนะเป็นเรื่องของการที่ว่ามาหลอกว่านะครับเอาเงินมาลงทุนนะเรามีทำธุรกิจแบบนี้กับเพื่อนนะ เอามาลงทุนกับเรานะจะได้ร้อยละ20เท่านั้นเท่านี้นะร้อยละเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้นะ เห็นทนายกุ้งเขาเล่าให้ฟัง ก็ทำนองว่าก็จะให้ผลตอบแทนเยอะๆนะครับมากกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ยืมอะไรทำนองนี้ นะครับทางคุณลูกหมีก็หลงเชื่อก็ส่งเงินไปลงทุนไปลงทุนไปพอทวงเข้ามา ปรากฏไม่ได้เงินก็จ่ายเช็คมา2 ล้านสัญญาเงินกู้ นะพอถึงเวลาจะเอาเรื่องเอาราวพอไปแจ้งความปุ๊บก็เปลี่ยนใหม่กลายบอกเป็นเรื่องกู้ยืมความจริงมันไม่ใช่หรอก นะเอาเงินไปลงทุนแต่ไม่ได้มีการลงทุน นะครับคุณลูกหมีก็เลยจ้างแล้วก็ให้ทนายกุ้งดำเนินการฟ้องร้องเรื่องราวแม่งก็ประมาณนี้แหละ นะครับ นะครับก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหนี้นะครับ ทุกคนนะครับปล่อยเงินให้เงินยืมให้หลอกไปลงทุนแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าผมก็ ไปพาลูกความไปฟ้องศาลไม่ใช่ฟ้องนะเขาเรียกอะไรไปสืบพยาน จำเลยอ้างตัวเป็นลูกหลานเจ้าสัว อ้างเป็นลูกหลานเจ้าสัวร้านสะดวกซื้อ นะครับแล้วก็อ้างเป็นเจ้าของกิจการยาดมยาหม่องชื่อดังอ้างเป็นผู้จัดอะไรจัดอะไรคอนเสิร์ต อะไรนีออนอะไรนะครับแล้วก็อ้างว่าบัญชีถูกล็อก แล้วอ้างเป็นคนรวยไฮโซเข้าไปดูใน Facebook Instagram ถ่ายรูปคู่กับรถเฟอร์รารี่อะไรเงี้ย แล้วก็หลอกเงินไปทั้งหมด57ครั้งเป็นเงินประมาณ5ล้าน ลูกความผมก็เป็นผู้หญิงก็โดนหลอกไปประมาณ5ล้านบาทเพราะฉะนั้น ถ้าใครมีเพื่อนแล้วก็อ้างตัวเป็นไฮโซขับรถราคาแพงให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นโจร นะพวกขับรถราคาแพงอย่างที่แม่งส่วนใหญ่นะถ้ามายืมเงินให้สันนิษฐานว่าเป็นโจรเพราะอะไรฮะเพราะถ้าเรารวยขนาดนั้นเราก็ไม่น่าจะต้องมายืมเงินมาหลอกเงินเพื่อนฝูงถ้าขับรถเฟอร์รารี่รถราคาแพงแล้วมาหลอกลวงเนี่ย นะแสดงว่าให้สันนิษฐานว่าโจร เชื่อพี่เดนะพี่เดเห็นมาเยอะแล้วไอ้พวกที่ นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าทำตัวหรูทำตัวอะไรต่างๆกินหรูอยู่สบายแดกคืนละ 3-4 หมื่น ก็ลูกหนี้บางคนเป็นหนี้ไม่ยอมจ่าย นะครับให้สัมภาษณ์แดกคืนละ 3-4 หมื่นเนี่ย นะครับเห็นลูกหมีเขาเล่าให้ฟังมีลูกหนี้บางคนเป็นดาราเป็นคนดังนะแดกคืนละ 3-4 หมื่น นะครับก็อยากจะรู้ว่า มีรายได้มาจากอะไรแดกได้คืนละ 3-4 หมื่นนะครับนะเลี้ยงคนนั้นคนนี้ไอ้หาแล้วเงินไม่ใช้หนี้มันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ คดีอธิบดีกรมสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปถึงไหนแล้วครับใครวะ ไม่รู้นะคดีอะไรครับนะครับ นะครับมีอะไรก็ถามมาได้นะครับทานข้าวหรือยังพี่เดยังนะครับก็เดี๋ยวไลฟ์สดคุยกับพี่น้องประชาชนเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็ไปทานข้าวทานไวน์ทานเบียร์อะไรก็แล้วแต่นะครับสบายๆวันนี้กลับบ้านอยู่แถวแถวซาฟารีเวิลด์ความจริงวันนี้ก็มีคนก็ชวนไปกินอยู่ นะ นะครับแต่ปรากฏว่ามันเหนื่อยเลยเบื่อนะปกติผมก็ไม่ค่อยชอบสังสรรค์นะ ผมไม่ใช่พวกที่แบบวันๆสังสรรค์เยอะ ผมแก่แล้ว นะครับ สบายๆกันไปนะครับมีอะไรใครอยากถามอะไรนะ คดีเสี่ยต้นเหรอครับคดีเสี่ยต้นตอนนี้ก็ออกหมายจับ คนจ้างวานฆ่าแล้วครับเรื่องวางยาพิษนะแล้วตอนนี้คนจ้างวานฆ่าเนี่ย ที่โดนกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่าก็ติดคุกอยู่ศาลไม่ให้ประกันนะ ออกมาก็ไม่รู้แม่งจะ มาออกมาแล้วไม่รู้จะฆ่ากันตายหมดหรือเปล่า นะครับ เสียใจนายกอบจราชบุรีมากๆไม่เป็นไรแล้วครับ ไม่เป็นไรครับมันการเมืองท้องถิ่นเป็นเรื่องยาก มันจะต้องมีการทั้งแจกทั้งซื้อเสียงทั้งดูแลทั้งอะไรต่างๆนะครับมันเยอะมันยาก นะครับ พวกอวดรวยทำไมเยอะจัง ทางโซเชียลอวดรวยนะครับวันนี้ซื้อบ้านให้แม่30 ล้านตัวเองซื้อบ้าน100 ล้านพวกเนี้ยอยากจะฝากกรมสรรพากรไปตรวจภาษีย้อนหลัง นะครับมันพวกนี้มึงจะรวยอะไรกันขนาดนั้น อายุ20 30ซื้อบ้าน100 ล้านพันล้านมึงจะอะไรต่างๆนะครับ นะแล้วก็คดีเจ๊เจ้าของโกดังอะไรต่างๆซื้อโกดัง30 ล้าน อะไรอะไรก็รับเป็นเงินสดไม่เอาโอนไอ้พวกนี้พฤติกรรมเนี่ยแม่งหลบเลี่ยงภาษี นะครับ ฟังทั้งวันครับพี่เดชอบพี่เดครับ อาจารย์พูดเรื่องหมากัดเด็กตายหน่อยได้นะ คือผมเนี่ยแม่งเป็นคนเลี้ยงหมาหมาผม4 ตัวไอ้เฮงไอ้ไล หมาพันธุ์ไทย2พี่น้องเลี้ยงมา10 กว่าปีแล้วก็มีไอ้โชคไอ้ดีหมาพันธุ์บางแก้ว อันนั้นอยู่รัชดา36คือผมเป็นคนเลี้ยงหมานะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมก็โดนหมากัดตั้งไม่รู้กี่ครั้ง นะครับเลือดไหลเลยนะแต่ผมไม่เคยคิดจะเอาหมาไปปล่อยนะ เพราะว่าอะไรผมถือว่าผมเลี้ยงมันมามันกัดก็ช่างแม่งไป ตายก็จบไปแค่นี้ผมเป็นคนที่รักหมา นะครับรักหมานะครับเอาทนายไพศาลมานะครับ นะ หัวล้านโผล่มาเลยทนายไพศาล นะสังเกตง่ายจำไม่ผิดเวลายิงกระบาลแล้วก็สังเกตที่หัวล้านนะครับเวลายิงหัวได้ง่ายเลยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะทนายไพศาล นะครับสังเกตง่ายหัวล้าน แล้วก็ปากหมาสองอย่างจะนิดนะบุคลิกของทนายไพศาลนะครับคือไพศาลกับผมก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เรามัน60 กว่าเขาน่าจะสัก40 กว่า นะครับกำลังไลฟ์สดเลย นะไพศาลนี่มันชอบไลฟ์เวลาเมา พอเมาแม่งก็เริ่มไลฟ์เลยไลฟ์เสร็จแล้วแม่งก็เลื้อย นะระวังเมียแม่งจะกระทืบเอานะครับ นะครับนะก็สนิทกันครับผมกับไพศาลวันนี้ก็คุยกันอยู่ นะครับน้องไพศาลก็เป็นคนเก่งนะตรงไปตรงมาแบบลูกทุ่งคล้ายๆผมนี่แหละ นะแต่เรื่องกวนตีนผมอาจจะกวนตีนมากกว่าไพศาลหน่อยนะครับนะ สบายๆนะครับ นะครับมีอะไรก็ถามเราสบายๆวันนี้ไม่มีหาคือเรื่องนี้เรื่องการเลี้ยงหมาเนี่ย หมาอเมริกันบูลลี่ 2-3 ตัวที่ไปกัดน้องชายของเจ้าของตายเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจนะคือเราจะเลี้ยงหมาเราต้องมีความรู้นะ เราต้องมีความรู้ อย่างผมเลี้ยงหมาก็ต้องมีความรู้ผมก็ต้องรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราไม่ควรจะไป ทำอะไรที่เขาไม่ชอบหงุดหงิดอย่างเงี้ย นะครับหรือไปแย่งชามข้าวเขาเงี้ยไปตีเขาอะไรต่างไม่ได้ค่อยๆคุยกับเขา นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจแต่ถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของอเมริกัน บูลลี่ผมคงจะไม่เอาไปปล่อยนะครับเพราะว่าไปปล่อยก็ไปสร้างปัญหาต่อ เราก็ต้องเลี้ยงไปแต่ต้องมีวิธีการ นะครับนะถ้าเลี้ยงไม่เป็นเนี่ยอย่าเลยนะครับ นะครับถ้าเลี้ยงไม่เป็นอย่านะครับ อย่างแม่ผมอายุจะ90นี่ก็เลี้ยงไอ้เฮงไอ้ไรเนี่ยเขามีวิธีการเลี้ยงไม่ตบไม่ตีมันค่อยๆคุยกับมัน นะครับก็มีเป็นเพื่อนอะไรได้นะครับนะ บิ๊กโจ๊กหายไปไหน ก็เขาให้ออกจากราชการไปแล้ว ก็ต้องอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องเลียแผลเลียอะไรไปเพื่อนฝูงก็ต้องหายธรรมดาหมดอำนาจมันก็หมดอำนาจก็หมดบารมี หมดบารมีมันก็หมดเงินหมดเงินก็หมดเพื่อนฝูงแม่งเป็นเรื่องธรรมดา เราเป็นรองผบ.ตร.เป็นบิ๊กโจ๊ก เป็นคนใหญ่คนโตคนดังพอเราหมดอำนาจหมดบารมีหมดเงินมันก็หมดเพื่อนฝูงก็แค่นั้นก็จบ ผมเองถึงบอกไม่ต้องไปมีเพื่อนมีฝูงหาอะไรหรอกครับเนี่ย เช้าขึ้นมาก็นั่งไลฟ์สดก็พอแล้วมีเพื่อนอยู่ใน 2-3 ล้านคน2,600,000 คนนี่พอแล้ว นะครับไม่ต้องไปอะไรเยอะหรอกคนสมัยนี้เพื่อนส่วนใหญ่ก็มาเลยมาเกาะกินหวังจะอะไรขอความช่วยเหลือกับเราเป็นหลักไอเราจะไปขอความช่วยเหลือไม่มีอะไรเจอหน้าก็บอกว่าพี่เดก็เป็นร่มโพล่มไทรให้พวกผมนะ พวกผมก็เป็นนกเป็นกาฝากก็จะมาเกาะมากินมาขี้รถ เบื่อจะตายหาไปวันๆให้ผมเป็นร่มโพล่มไทรให้มัน แต่ถามว่าเวลาผมเดือดร้อนนะผมก็ไม่รู้จะไปหาร่มโพล่มไทรที่ไหนได้ชีวิตจริงก็เป็นอย่างเงี้ยเรา60กว่าแล้วเราไม่ต้องมีเพื่อนมีอะไรเยอะหรอกมีหมาเป็นเพื่อนก็พอแล้วเก็บตังค์ไว้เยอะๆหน่อย นะเก็บตังค์เยอะๆนะครับเก็บแล้วก็อย่าให้เมียรู้ เพราะว่าเมียรู้ปุ๊บมันก็เป็นไง นะครับเมียรู้มันก็เก็บสมุดบัญชีเก็บทรัพย์สินเราหมด นะครับนะเมียมันก็ยึดอำนาจเพราะนั้นก็ เก็บตังค์เก็บอะไรไว้ นะครับนะเก็บเยอะๆหน่อยให้เมียรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับนะ นะครับเราก็เก็บไว้นะครับเงินทองนี่สำคัญ เงินนี่แม่งเพื่อนแท้เลยเราไม่ต้องไปสนใจเพื่อนเยอะเรา60กว่าแล้วพอแล้ว นะครับ อายุเยอะต้องเข้าวัดฟังธรรมพี่เดเข้าไปในวัดก็โดนพระยืมเงินก็มีโดนไอ้พวก ที่เข้าวัดด้วยกันก็ชวน ชวนลงทุนบ้าง นะครับยืมเงินเยอะนะครับบางคนนี่ไปเข้าวัดไปเจอคนมานั่งเป็นแม่ชงแม่ชีก็ยืมเงินกันไปแล้วก็เบี้ยว นะเยอะไปหมดเลยนะครับบิ๊กป้อมมีโอกาสได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านอ๋อไม่มีหรอก แกมีอยู่สลาย18เสียงเองผู้นำฝ่ายค้านจะต้องเป็นฝ่ายค้านพรรคการเมืองที่มีคะแนนเสียงสูงสุด คนที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็คือหัวหน้าพรรคประชาชนก็คือคุณเท้ง คุณเท้งชื่อจริงอะไรกูก็จำไม่ได้แล้ว หัวหน้าพรรคแม่งเพิ่งเปลี่ยนมาอายุ37ปีนะครับ นะครับ นิติธรแก้วโตเอ้าทนายเจมส์ประสบการณ์ตรงเหรอครับอาจารย์ใช่ครับ ก็ทนายเจมส์มีเงินมีทองก็เก็บอย่าให้เมียรู้นะ ถ้าเมียรู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสมบัติของเมียหมดเราก็จะลำบากชีวิตจะยุ่งยาก นะก็ซุกบ้างใส่ไว้ในฝาล้อบ้างเก๊ะก็อะไรบ้างนะครับบางคนแม่ก็เก็บจนลืมเลย นะครับเรื่องเงินเรื่องทองนี่สำคัญ <laughs> ทนายเจมส์เข้ามาด้วยนะครับทนายเจมส์ก็เป็นคนน่ารักรูปหล่อ นะครับนะเป็นทนายสายดาราสายบันเทิง นะครับดีครับ